สวัสดีค่ะ ก็มาต่อกันกับซีรีส์เรื่อง Love Alarm อี พี ที่ ห้า แล้วนะ ใกล้จะจบซีซั่นหนึ่งแล้ว เย่ๆสำหรับใครที่ดูตั้งแต่ อี พี แรกนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ ก็สามารถย้อนเข้าไปดูคลิปกันก่อนได้นะคะ เพื่อจะได้เข้าใจเรื่องกันมากขึ้นนะ และก่อนที่จะไปฟังสปอยกัน ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ
Wheels turning, it's a ongoing, ongoing, ongoing thing.
นางเอกที่โดนป้าต่อว่านะคะ พูดถึงแม่ของเธอที่ตายไปแล้วอย่างไม่ใยดี ก็ได้วิ่งร้องไห้ออกมาจากบ้านทันที จนระหว่างทางที่เธอเดินร้องไห้ไปเรื่อยๆนะคะ เธอก็ได้บังเอิญเจอเข้ากับพระเอกที่ยืนยิ้มอยู่ไม่ไกลตรงหน้าของเธอนะคะ และหลังจากนั้นค่ะนางเอกก็ได้พาพระเอกออกมากินรามยอนนะคะ ที่ร้านเนื้อย่าง ห้องพนักงานที่นางเอกทำงานอยู่ ซึ่งก็คือแฮปปี้สุดจนพอกินเสร็จแล้วนะคะพระเอกกับนางเอกก็ได้พูดคุยกันค่ะเล่าเรื่องราวว่ารู้สึกปิ๊งกันได้ยังไงนะคะพระเอกก็บอกแบบประมาณว่าชอบรอยยิ้มของนางเอกดูสดใสมากเลยเวลายิ้ม ส่วนนางเอกนะคะก็ได้ทำการเล่าเรื่องของพ่อแม่ที่ตายไปแล้วให้พระเอกฟังค่ะ หลังจากที่ฉันเสียพวกท่าน ฉันก็ได้แต่พยายามยิ้มให้ตัวเองดูร่าเริงตลอดเลยนะ เพื่อที่จะลืมเรื่องราวตัวตนในอดีตไป ซึ่งฉันก็รู้สึกดีมากๆเลยนะที่นายชอบเวลาฉันยิ้ม และต่อจากนี้ฉันจะเข้มแข็งขึ้นให้ได้ พระเอกที่ฟังอยู่ก็อินไปด้วยเลยค่ะ ถ้าใครทำร้ายเธอบอกฉันเลยนะ ก็คือทั้งรักทั้งสงสารนางเอกนะคะ ก็คืออยากจะช่วยนางเอกมากๆนั่นเอง และจากนั้นค่ะพระเอกก็ได้พูดชวนนางเอกนะคะ ว่าวันจันทร์น่ะเรามาใช้เวลาอยู่ด้วยกันสองต่อสองกันเถอะนะนางเอกที่ฟังก็งงเลยค่ะ วันจันทร์มันตรงกับวันไปทัศนศึกษาไม่ใช่หรอ นายไม่ไปหรือไง พระเอกก็ยิ้มค่ะ บอกนางเอกไปว่า ก็ถ้านางเอกไม่ไปเขาก็จะไม่ไปเหมือนกัน อีกอย่างจริงๆฉันก็อยากจะอยู่กับเธอมากกว่าด้วยนะ แต่นางเอกที่ฟังก็แอบรู้สึกผิดเลยค่ะ ก็ได้ถามพระเอกต่อว่า แล้วพระเอกไม่สงสัยเลยหรอ ว่าทำไมเธอถึงไม่เลือกไปทัศนศึกษา พระเอกก็ตอบไปค่ะ จริงๆก็อยากรู้นะแต่ไว้นางเอกพร้อมค่อยเล่าให้ฟังก็ได้ นางเอกที่ฟังก็นั่งคิดสักพักค่ะ แล้วก็ตัดสินใจหันไปพูดกับพระเอกว่าฉันจะไปทัศนศึกษาด้วยกันกับนาย แล้วก็ตามมาที่วันทัศนศึกษาเลยนะคะ ที่เกาะเชจู นางเอกก็ดูเหมือนว่าจะแฮปปี้นะคะ ไม่พอหวานกับพระเอกไปอีก ทำเอากึนมีนี่มองแรงเลยทีเดียว ก็คือนางเอกกล้าเปิดเผยความสัมพันธ์กับพระเอกแล้วนะคะ ซึ่งคนทั้งโรงเรียนก็คือรู้กันหมดแล้วว่าคบกัน และระหว่างที่นางเอกกับพระเอกเดินเล่นกันอยู่นะคะ พระเอกก็ได้เล่าเรื่องของตัวเองให้นางเอกฟังนะคะ ตั้งแต่ตอนเด็กยันโต ส่วนนางเอกก็ฟังอย่างตั้งใจมากค่ะ ทำเอาพระเอกถึงกับเขิน เธอเป็นคนแรกเลยนะ ที่ทำให้ฉันอยากจะเล่าเรื่องทุกอย่างให้เธอฟัง รวมถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆด้วยเลย นางเอกที่ฟังก็ถึงกับจุกเลยค่ะ อารมณ์แบบรู้สึกผิดที่ตัวเองก็ยังไม่เล่าเรื่องของตัวเองให้พระเอกฟังด้วยนะคะ เรื่องเกาะเชจูก็เช่นกัน จนมาถึงที่พักนะคะ หน้านางเอกก็ถึงกับเครียดเลยค่ะ ก็คือในห้องพักไม่มีหน้าต่างเลยนะคะ ส่วนอีกห้องนะคะก็มีแต่ว่าเปิดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเพื่อนส่วนมากบอกว่าหนาวกัน ก็คือนางเอกเป็นโรคกลัวที่แคบหรือว่าที่อึดอัดมากๆนะคะ ซึ่งสาเหตุก็มาจากที่ตอนเด็กเธอเกือบตายจากที่โดนลมควันในบ้านนั่นเอง แล้วก็ตามมาที่ช่วงเย็นก็ได้มีการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์นะคะ มีกิจกรรมกิจกรรมเต้นนะคะนางเอกที่นั่งอยู่ก็ไม่ได้รู้สึกสนุกด้วยเลยค่ะ อีกอย่างคนในงานก็คือเยอะแออัดมากด้วย เธอก็เลยตัดสินใจเดินออกมาจากงานนะคะ มาสูดอากาศข้างนอกแทน แล้วก็ได้มาเอิญไปเจอเข้ากับพระเอกและก็พระรองที่ออกมาข้างนอกด้วยเหมือนกัน พระเอกก็ได้ทำการแนะนำให้พระรองหรือฮยยงให้นางเอกรู้จักค่ะ และคือนางเอกกับพระรองก็คือมองหน้ากันไม่ติดเลยจ้า บรรยากาศอึดอัดไปอีก แต่แล้วไม่นานค่ะฮยงนะคะ ก็ได้ขอตัวกลับเข้าไปในงานต่อค่ะ ปล่อยให้นางเอกและก็พระเอกอยู่ด้วยกันสองคนนะคะ พระเอกกับนางเอกนะคะ ก็ได้เลือกที่จะออกไปเดินเล่นด้วยกันค่ะ และระหว่างที่เดินเล่นกันอยู่ค่ะ ก็ได้บังเอิญไปเห็นกึนมีที่กำลังมีปากเสียงกับหนุ่มเนิร์ดอยู่นะคะ ก็คือหนุ่มเนิร์ดนะที่แอบชอบกึนมีอยู่แล้วนะคะ เขาได้ไปถ่ายคลิปวิดีโอที่กึนมีขึ้นแสดงในงานเมื่อกี้นะคะ เก็บไว้ดู ก็คือเข้าใจหนุ่มเนิร์ดนะคะ คนมันแอบชอบว่าเธอ แต่กึนมีที่เห็นว่าตัวเองโดนถ่ายนะคะ ก็ไม่ชอบค่ะ ยิ่งเป็นหนุ่มเนิร์ดก็ยิ่งไม่ชอบเข้าไปอีก ฉันเกลียดนายที่ถ่ายวิดีโอของฉัน ต่อจากนี้นายช่วยไสหัวออกไปไกลๆด้วย ฉันเบื่อที่จะต้องมาทนได้ยินเสียง Love Alarm ของฉันที่ดังเพราะนายเต็มทีแล้ว พูดเสร็จก็เดินจากไป ปล่อยให้หนุ่มเนิร์ดร้องไห้หนักอยู่คนเดียวเลยนะคะ น่าสงสาร พระเอกนางเอกที่เดินเล่นกันได้ไม่นาน ก็ได้แยกกันกลับเข้าที่พักไปนะคะนางเอกที่เข้ามาห้องพักนะคะ ก็ได้เห็นว่าเพื่อนๆในห้องของเธอยังไม่นอนกันนะคะ แต่กลับมาจัดปาร์ตี้เล็กๆกันแทน นางเอกก็เลยได้ย้ายมานอนที่ห้องข้างนะคะ คือแบบนอนในท่านั่งอยู่ข้างประตูที่เปิดค้างไว้ เพราะว่าในห้องนั้นมันไม่มีหน้าต่างนั่นเองนะคะ จนนางเอกที่เผลอหลับไปแล้วนะคะ ก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาค่ะ แล้วก็พบว่าห้องข้างๆที่เพื่อนจัดปาร์ตี้กัน ไฟเกิดไหม้ค่ะทำให้นางเอกในตอนนั้นก็กลัวมากเลยนะคะ แถมความทรงจำในวัยเด็กที่โดนลมควันที่บ้านก็กลับมาหลอกหลอนเธอทำให้นางเอกนะคะ ที่เริ่มรู้สึกหายใจไม่ออกนะคะ ก็ได้รีบวิ่งออกจากห้องพักไป เปล่าค่ะนางเอกวิ่งเข้าไปห้องที่มีไฟไหม้อยู่นะคะ ก็คือเข้าไปพยายามจะเปิดหน้าต่างออก เพื่อเปิดอวกาศนะคะ ทั้งทุบทั้งอะไรต่างๆนะคะทำเอาอิวซิกนะคะ ที่ถือถังดับเพลิงมาดับไฟก็ต้องงงเลยค่ะ ก็ได้บอกนางเอกให้ใจเย็นๆ แต่นางเอกก็คือสติหลุดไปแล้วค่ะ ก็หันไปบอกอิวซิกว่า ถ้าเราไม่เปิดหน้าต่างอวกาศ พวกเราก็จะตายนะ จนอิวซิกนะคะ ที่ดับไฟเรียบร้อยแล้ว และนางเอกที่เปิดหน้าต่างออกได้สำเร็จแล้ว ก็ได้หันกลับไปที่ห้อง แล้วก็ได้เห็นว่าอาจารย์และเพื่อนๆนะคะกำลังยืนมองดูนางเอกด้วยความงงประมาณแบบมองนางเอกเหมือนคนบ้านะคะ คือไฟในห้องที่มันไหม้อ่ะ ก็คือไฟกองเล็กๆนะคะ ไม่ได้หนักหนาอะไร ก็คือนางเอกอะ overreact เกินไปนั่นเองนะคะ นางเอกที่โดนมองแบบนั้น ใครจะไปอยู่ล่ะคะ ก็ได้รีบวิ่งออกไปข้างนอกทันที คิดผิดมากไม่น่ามาเลย และขณะที่เธอวิ่งอยู่นะคะ เธอก็ได้ไปเจอเข้ากับพระเอกที่เดินมาแถวนี้พอดี พระเอกนะคะที่เห็นว่านางเอกวิ่งร้องไห้ออกมานะคะ ก็ตกใจมากค่ะ เธอเป็นอะไรหรือเปล่า และไม่ทันที่ได้ฟังคำตอบของนางเอกนะคะ ก็โดนนางเอกเข้าสวมกอดเขาทันทีค่ะ นางเอกก็ได้บอกพระเอกเขาว่า ตอนนี้เธอไม่ไหวแล้ว เรื่องนี้มันยากเกินไปสำหรับฉัน ฉันอยากจะออกไปจากที่นี่ พระเอกที่ฟังจบก็ไม่รอช้าค่ะ พานางเอกออกมาแว้นมอไซค์ข้างนอก แล้วก็ได้แวะมานั่งที่ริมทะเล ก็คืออยู่อย่างนั้นจนถึงเช้าเลยนะคะ จากนั้นพระเอกกับนางเอกที่กำลังแว้นมอไซค์กลับไปยังที่พักนะคะพระเอกที่ขับมอไซค์อยู่ ก็ได้หันไปมองนางเอกค่ะที่นั่งซ้อนท้ายอยู่อย่างเอ็นดู เข้าใจนะว่านางเอกน่ารัก แต่ประเด็นคือนายขับรถอยู่นะซุนโฮ แล้วก็ไม่ต้องคิดเลยค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้น โดนรถชนนะคะ ล้มลงข้างทาง สลบไปทั้งคู่ และต่อจากนี้นะคะ คือในซีรีส์อ่ะเขาก็จะข้ามเล่าตัดไปในตอนโตนะคะ สลับไปมากับตอนที่เรียนอยู่โรงเรียน ซึ่งถ้าจะเล่าแบบนั้นอ่ะมันจะงงนิดหน่อยค่ะ เราก็เลยจะขออนุญาตเล่าในแบบของเราเลยนะคะ ก็คือจะเล่าเป็นไทม์ไลน์ในวัยเดียวกันไปเลยนะคะ ก็โอเคค่ะ หลังจากที่นางเอกพระเอกโดนรถชนแล้วนะคะ ฉากก็ตัดมาที่นางเอกค่ะที่ตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองอยู่โรงพยาบาล ส่วนพระเอกนะคะก็คือไม่เห็นค่ะ โทรติดต่อก็ไม่ได้ด้วย ที่โรงเรียนก็ไม่เห็นเช่นกันนะคะนางเอกที่ได้กลับมาเรียนที่โรงเรียนแล้วนะคะ เพื่อนๆในห้องก็แสนดีมาก พูดขึ้นมาว่าที่พระเอกโดนรถชนมาโรงเรียนไม่ได้ ก็เป็นเพราะนางเอกคนเดียว เธอเป็นตัวซวยของพระเอก คือแบบดูคำพูด และให้ยยงนะคะที่ได้ยินแบบนั้นถึงกับขึ้นเลยค่ะ โจโจไม่ใช่ตัวซวยนะเว้ยพูดให้มันดีๆ คือแบบออกตัวให้เวอร์ จากนั้นนะคะนางเอกก็ได้พาพระรองค่ะออกมาคุย ถามถึงพระเอกว่าตอนนี้พระเอกเป็นยังไงบ้าง ฉันติดต่อเขาก็ไม่ได้เลย แล้วก็ได้ขอที่อยู่พระเอกจากพระรองนะคะ ซึ่งพระรองก็ให้ไปค่ะ แถมแลกเบอร์กับนางเอกไปอีกด้วย คือจงใจจีบทางอ้อมปะเนี่ย แต่พอนางเอกที่แวะมาที่บ้านพระเอกแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ติดต่อพระเอกก็ไม่ได้ ก็คือหายสาบสูญไปเลยนะคะจนนางเอกที่เริ่มรู้สึกท้อแล้วนะคะ ก็ได้มานั่งปรึกษาปัญหาความรักกับหนุ่มเนิร์ดค่ะ ซึ่งหนุ่มเนิร์ดที่ได้ฟังนางเอกพูดระบายนะคะ ก็ได้ถามนางเอกไปค่ะว่านางเอกรู้สึกเสียใจหรือเปล่าที่ทำให้แอป Love Alarm ของพระเอกดัง นางเอกก็ตอบกลับไปค่ะว่าไม่ได้เสียใจ แต่แค่กลัวต่างหาก ฉันไม่อยากเป็นตัวซวยให้กับพระเอก พูดแล้วก็ได้ถามหนุ่มเนิร์ดกลับไปว่า ตอนนี้หนุ่มเนิร์ดยังชอบกึนมีอยู่หรือเปล่า หนุ่มเนิร์ดก็เศร้าเลยค่ะ กึนมีคือคนที่ฉันชอบคนแรก และฉันก็เป็นคนแรกที่กึนมีเกลียดด้วยเหมือนกัน แล้วก็หันไปพูดกับนางเอกต่อว่า เขาไม่อยากให้นางเอกเสียใจเหมือนเขานะ พูดจบก็ตบไหล่นางเอก แล้วก็เดินจากไป และสักพักไม่นานค่ะ นางเอกก็ได้รับลิงก์จากหนุ่มเนิร์ดนะคะเป็นโล่ Love Alarm ก็คือประมาณว่าถ้านางเอกโหลดแอปนี้แล้ว คนที่นางเอกชอบ หรือก็คือพระเอกนะคะ ก็จะไม่มีทางรู้ว่านางเอกชอบอยู่ เพราะว่าแอปโล่จะไม่ทำให้แอปของพระเอกดังนั่นเองนะคะ ซึ่งก็แบบแอบโกรธหนุ่มเนิร์ดนะ จะส่งมาทำไม รู้หรอกนะว่าหวังดี แต่ไม่ต้องก็ได้ แต่ในตอนนั้นนางเอกก็ยังไม่ได้กดดาวน์โหลดนะคะและสักพักไม่นานค่ะ นางเอกก็ได้รับข้อความจากไฮยง ว่าพ่อแม่ของพระเอกไม่อยู่บ้าน ให้นางเอกออกมาหาพระเอกที่บ้านได้เลย เดี๋ยวเขาจะพาเข้าไปเอง นางเอกพอได้รู้แบบนั้นนะคะ ก็ไม่รอช้าค่ะ ไปที่บ้านพระเอกทันที แต่พอเอาเข้าจริง พ่อแม่ของพระเอกก็เดินกลับมาเร็วซะงั้นไฮยงที่เพิ่งเปิดประตูพานางเอกเข้ามาบ้าน ก็ต้องรีบพานางเอกมาหลบที่โรงจอดรถแทน ทำให้นางเอกนะคะ ก็ได้มาเอิญไปได้ยินพ่อและแม่ของพระเอกคุยกัน เรื่องของพระเอกนะคะ ประมาณว่าจะส่งให้พระเอกกลับไปอเมริกานะคะทำเอานางเอกช็อกเลยค่ะและพอพ่อและแม่ของพระเอกได้เข้าไปบ้านแล้วนะคะ พระรองก็ได้เดินออกมาส่งนางเอกที่ป้ายรถเมล์ค่ะ ขอโทษนางเอกที่ทำให้ได้เจอกับพระเอกไม่ได้ แต่นางเอกก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ ขอบคุณพระรองที่ยังอยู่ข้างกัน คือแบบกินใจไปอีก แต่ใครจะไปรู้ล่ะว่านางเอกที่กลับบ้านมาก็ได้เจอเข้ากับพระเอกค่ะ ที่มายืนรออยู่แล้ว คือแบบยิ้มแล้วหล่อมาก แต่นางเอกที่เห็นพระเอกก็กลับเศร้าหนักกว่าเดิมค่ะ เพราะเธอเห็นว่าพระเอกแขนหักด้วยนะคะพระเอกที่เห็นนางเอกทำหน้าตาอย่างเศร้านะคะ ก็ถามค่ะ ว่านางเอกเป็นอะไร เธอไม่ดีใจหรอที่เห็นฉัน นางเอกก็รีบปฏิเสธทันทีเลยค่ะ ไม่ใช่ ฉันดีใจมากต่างหาก จากนั้นนะคะนางเอกก็ได้บอกให้พระเอกกลับบ้านไปก่อน มันดึกมากแล้ว ไว้เจอกันที่โรงเรียนนะ และพระเอกก็ได้ลานางเอกกลับบ้านค่ะ นางเอกที่กำลังเดินเข้าไปบ้านแล้วนะคะ ก็ได้หันกลับมาตะโกนเรียกพระเอกค่ะ ตะโกนบอกว่า ซุนโฮฉันชอบนายนะ แบบว่าทั้งพูดทั้งร้องไห้ไปด้วยนะคะ ส่วนพระเอกก็คือยิ้มหวานดีใจมากนะคะ แล้วก็ได้โบกมือ bye bye เดินกลับบ้านไปนางเอกที่กลับบ้านมาแล้วนะคะทำงานเฝ้าร้านมินิมาร์ทของป้าต่อ ก็ต้องงงค่ะ เพราะว่านางเอกเธอตัดสินใจดาวน์โหลดโล่ Love Alarm ที่หนุ่มเนิร์ดได้ส่งให้เธอนะคะ แบบคืองงมากทำทำไม ซึ่งในซีรีส์นะคะนางเอกอะกลัวนะคะ ทั้งเรื่องของอดีตของเธอที่บอกใครไม่ได้ แถมยังเป็นเรื่องของพระเอกนะคะ ที่เพิ่งโดนรถชน แขนหัก ประมาณแบบไม่อยากเป็นตัวซวยให้พระเอกต้องมาเจ็บปวดอีกนะคะ เธอก็เลยตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์กับพระเอก แล้วก็เพื่อเป็นผลดีของเราทั้งคู่หรอ แล้วประเด็นคือถ้าดาวน์โหลดแล้วอ่ะจะไม่สามารถกลับไปปิดอีกได้นะคะ นอกจากจะให้คนที่เป็นผู้พัฒนาหรือว่าคนสร้างอย่างหนุ่มเนิร์ดนะคะ เป็นคนปิดให้ และนางเอกนะคะก็ได้ทำการกดยอมรับไปค่ะ เปิดโล่แอปเรียบร้อย เปิดเสร็จนะคะ ก็ปล่อยโฮออกมาเลยค่ะ ร้องไห้หนักมาก ก็คืองงเหมือนกันว่าทำทำไมถ้าจะเจ็บขนาดนั้น แล้วก็ตัดภาพมาที่หนุ่มเนิร์ดนะคะ หรือว่าคนสร้างแอป ก็คือได้ทำการกระโดดลงระเบียงห้องตัวเองไปแล้วจ้า และ Love Alarm อี พี ห้า ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่อยากจะฟังเรื่องราวต่อๆไปว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็สามารถกดปุ่มติดตามที่ปุ่ม subscribe ด้านล่างมาได้เลยนะคะ หรือกดปุ่มกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ไว้เจอกัน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย
Like everybody else.